รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
สวัสดีครับท่านผู้ชมครับ รายการเซียนเกษตรวันนี้เรามาอยู่กันที่จังหวัดเชียงรายลุงชัยพาท่านมาอยู่ที่สหกรณ์การเกษตรเวียงชัย สาขาเวียงเชียงรุ้ง เราจะไปค้นหาเซียนเกษตรในพื้นที่กันว่าวันนี้เขาทำอะไรกันบ้าง พืชพันธุ์ธัญญาหารต่างๆที่เติบโตขึ้นมาบนผืนแผ่นดินที่ณขณะนี้เรื่องของสารเคมีที่ใช้กันอยู่เรื่องของสารอินทรีย์ที่เอาลงมาผสมผสานลงไปจะช่วยปรับปรุงบำรุงดินแล้วเพิ่มเรื่องของคุณค่าของภาคการเกษตรได้อย่างไร เซียนเกษตรจะพาท่านไปค้นหากันอย่าลืมนะครับติดตามเรื่องราวของเซียนเกษตรแล้วท่านรู้ว่าวันนี้ตัวท่านเองเป็นผู้หนึ่งที่พยายามจะละลดเลิกเรื่องของสารเคมี จะส่งผลดีอย่างไรกับภาคการเพาะปลูก รวมไปถึงตัวท่านเองในเรื่องของคำว่าสุขภาพด้วยเพราะฉะนั้นถ้าจะติดตามรายการเซียนเกษตรท่านต้องดูให้จบแล้วท่านจะพบกับเรื่องจริงครับ
เซียนตัวจริงช่วงที่หนึ่ง สนับสนุนโดย ปุ๋ยอินทรีย์ตราปลามังกร
โอ้โห มันงามได้ขนาดนี้เหมือนกันเนาะแต่ดูดินมันไม่น่าจะได้งามขนาดนี้เลยว่าก็ว่าแล้วมันดินอะไรครับนี่
ตอนนี้ดินถมครับผมดินดอยครับ
ดินเอามาจากดอยเอามาถม
ครับผมครับผม
โอ้โหแล้วมันปลูกได้งามขนาดนี้เลย
ครับ <laughs>
โอ้ยสุดยอดสุดยอดนี่สงก็เป็นเซียนเกษตรเลยนะมามามาเชิญเชิญเชิญมาคุยกันหน่อยแหมเจอเซียนทั้งทีเอาครับท่านผู้ชมครับ
โอ้ เสียนเลยเหรอ่ะ
กับผมลุงชัยใส่ใจเกษตรกับรายการเซียนเกษตรวันนี้พาท่านมาที่สหกรณ์การเกษตรเวียงชัยสาขาเวียงเชียงรุ้ง แปลงปลูกแปลงนี้เนี่ยนะครับเป็นส่วนหนึ่งของพื้นที่ของสาขาเวียงเชียงรุ้งเดี๋ยวเรามาคุยกับเจ้าของพื้นที่ก่อนเลยดีกว่าว่าเขาคิดอะไรยังไงมันถึงเกิดเป็นแปลงมันแปลงนี้ขึ้นมาได้เอาอยู่ตรงนี้ครับสวัสดีครับคุณสุพลสวัสดีครับสวัสดีครับโอ้โห
ครับสวัสดีครับผม สวัสดีครับ
เป็นไงบ้างครับกับการทำงานที่สหกรณ์เวียงชัยเราเนี่ย
ครับ ก็สบายดีครับผม
เนาะ
ครับ
ทำหน้าที่อะไรครับ
ก็เป็นเจ้าหน้าที่ส่งเสริม
ส่งเสริมอยู่ในสหกรณ์นี่เนาะโอ้ก็ดูแลลูกค้า
ครับผม ครับผม
แล้วก็บางทียังไงครับเขามาเบิกของเบิกอะไร
ครับผม
คุณสุพลไม่ที่ดูแลส่วนนี้
ครับผม
อืมแต่อยากรู้ว่าไอ้แปลงมันแปลงเนี้ยมันเกิดขึ้นมาได้ยังไงนี่
อ่า ก็เห็นมันเป็นพื้นที่ว่างเปล่าครับผม
โอ้
ก็เลยช่วงนี้รอจากรอการก่อสร้างเนาะ
โอ
ก็เลย
้
ปลูกมันดูครับผม
ลองเอามาปลูกมันดู
ครับ ครับผม
แล้วมันยังไงโอ้โหทำไมดินมันสภาพดินอย่างนี้มันดูแล้วมันไม่น่าจะปลูกอะไรได้เลยนะเนี่ยใช่ไหม
ครับ เป็นดินลูกรังครับผม
ดินมันไม่มีเออดูมันไม่มีโครงสร้างอะไรเลยแต่มันมันโตได้ขนาดนี้
ครับ
บอกหน่อยทำยังไง
อ๋อ
<laughs>
ทีแรกก็ไม่รู้ครับผม
ครับ
ก็เห็นลูกสมาชิกแล้วเนาะครับ
อืม
ก็มีเยอะมาก
อืม
ก็ส่วนมากก็จะเป็นปุ๋ย เป็นปุ๋ย
มาเบิกปุ๋ยกัน
ครับผม
เออ
แต่ก่อนก็เป็นปุ๋ยอินทรีย์
อ่ะ
ที่ไม่ค่อยจะได้ออก แต่พักหลังๆจะออกเยอะมาก
เนอะ
ครับผม
เมื่อก่อนคนไม่ค่อยสนใจปุ๋ยอินทรีย์กัน
ครับ
หลังๆนี่สนใจปุ๋ยอินทรีย์แล้วแล้วในสหกรณ์มีขายหลายยี่ห้อไหม
ก็มีตามังกรนะครับผม
อ๋อหมายถึง
ครับผม
ปุ๋ยอินทรีย์ที่ว่านี่คือตราปลามังกร
ครับผม
ว้าวแล้วเป็นไงอะไรตอนนั้นที่เขามาเริ่มมาเบิกกันเยอะๆเนี่ยตอนนั้นสุพลคิดยังไงครับ
อ๋อ ก็ อืม ก็คงจะเห็นผลดีนะครับเนาะ
น่าจะดีอ๋อครับ
น่าจะดี แต่ก่อนนี้ก็ส่วนมากก็จะเป็นเคมี
อืม
ใช้กัน
เออ
พักหลังๆก็เริ่มจะเป็นอินทรีย์
เป็นปุ๋ยอินทรีย์กันแล้วแล้วเอามาทำยังไงกับแปลงนี้ครับเนี่ย
ครับผม ครับ อ๋อ อันนี้ก็เตรียมดินครั้งแรกผมก็เอามาโรยนะครับ
เอามาโรยที่ดิน
โรยนะครับ
เป็นการหมักดินว่างั้นเถอะ
หมักนะครับผม
โอ้ครับ
ลอง
แล้วทิ้งไว้นานไหมหมักไว้นานไหม
ก็ประมาณสักสองอาทิตย์
เออนี่คือ
ก็ลองดูว่าไอ้ดินลูกรังนี่มันจะมีประโยชน์อะไรขึ้นบ้างไหม
โอ้โหปรากฏว่า
อ่า ครับผม ก็นี่แหละครับ
ผลงาน
อ่า
ไอ้ยะ
ไอ้ยา
สุดยอดเลย มันนี่มันพันธุ์อะไรครับเนี่ยโอ้โหมันดูมันงามจังเลยเนี่ย
อันนี้ห้วยบงครับผม
พันธุ์ห้วยบง
ครับ
โอ้โหดูต้นเขา นี่มันอายุเท่าไหร่แล้วอ่ะสุพล
ก็นี่ก็หกเดือนเจ็ดเดือน
หก หกเจ็ดเดือนแล้ว
ครับผม
โอ้ด้วยอายุขนาดนี้คิดว่าหัวเขาคงจะไม่น้อยทีเดียวเนี่ยนะนี่นี่นี่ยืนเหยียบหัวเขาอยู่มั้งเนี่ย
อ่ะ <laughs> ก็ถึงว่าแตกหมดเลยเนี่ยเนี่ยดินแตกเลยเนี่ยครับ
<laughs> นะ แล้วแล้วอีตอนที่เริ่มต้นปลูกเขาเนี่ยดูแลเขายังไงใส่ปุ๋ยใส่อะไรกี่หนกี่ครั้งยังไงเนี่ย
อ๋อ ก็ใส่โรยพื้นครั้งแรกก็รอขึ้นสักพักระยะหน่อยก็อีกทีหนึ่งใส่อีกที
ประมาณสักกี่เดือนได้โดยประมาณ
อ่า สักประมาณ เดือนสองเดือนนะครับผม
สองประมาณหกสิบวันโดยประมาณเนาะก็เริ่มใส่ปุ๋ยรอบแรก
ประมาณสองเดือน อ่า ครับผม ใส่อีกทีหนึ่ง
ใส่ไปเยอะไหม ต่อไร่ถัวเฉลี่ยประมาณสักเท่าไหร่ได้
ต่อไร่นะครับ
อืม
ผมคิด ที่เป็นถั่วไม่กะไม่ไม่โตนะใส่ต้นละกำกำ
ก็โอ้ก็ไม่เปลือง
ครับผม
โอ้แล้วมันโตได้ขนาดนี้เลยเนาะ
ครับ
โอ้โหนี่ไม่ธรรมดาเลย
นี่ สูงเลย
เออนะ อ้าวแล้วเวลาสมาชิกสหกรณ์เรามาเนี่ยเคยเล่าให้เขาฟังไหมว่าเนี่ยผมลองเอาปุ๋ยเนี่ยที่เบิกเบิกกันไปเนี่ยลองมาใส่แปลงของทางสหกรณ์เองแล้วมันเติบโตได้ขนาดเนี้ย
<laughs> อ๋อ อ่าจะบอกว่าเล่าไหมไม่ต้องเล่าครับก็เราก็เอาจากเขามานั่นแหละ
อ๋อ
<laughs> คือ
ไปจำจากเขามา
มัน มันเห็นผลไงครับ
โอ้แล้วเราก็มาทำ
ครับ
นั่นที่เคยโชว์ผลงานให้เขาดูไหมล่ะ
ครับ
ว่าเออเนี่ยเราก็ทำได้เออหรือเขามาเห็นอยู่แล้วมาสหกรณ์ก็มาเจอ
ครับ เห็นเนี่ยแล้ว โอ้เจอเลย
โอ้ก็เดินมาดูกันอยู่ตลอด
นี่ ก็บอก ที่แรกก็บอกว่าห้วยบงห้วยบงต้นมันไม่ขนาดนี้ใช่ไหม
เออ น่าสนใจน่าสนใจเออเอาละ
นี่แหละ อันนี้เลยเนี่ยเนี่ยต้นสูงเลยเนี่ย
อย่างนั้นสุพล
ครับ
ถ้าเผื่อสมมุตินะอันนี้ ไม่ใช่สมมุติเอาเรื่องจริง ถ้าจะแงะดูหัวสักกอหนึ่งได้ไหมเนี่ย
อ๋อได้ครับผม
นะพิสูจน์กันดู
ลองดูกัน ครับ
มามามาดูซิเป็นยังไงโอ้โหเอาต้นนี้เลยแล้วกันเนาะ
ครับผม
ดูทรงเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวขออนุญาตนี่แน่
โอ้หักเลยครับโอ้บังบังบัง้
นี่แน่ เอ ยนี่นี่นี่
นั่นนะครับ
มาพิสูจน์กันดูครับท่านผู้ชมครับลองดูซิเป็นยังไง
ครับ
โอ้โหนี่ขนาดดินดินดอยนะเนี่ย
ครับผม
ดินภูเขา อู้มันยังโอ้มันก็ซุยดีเหมือนกันนะเนาะ เอาแกะหน่อยโอ้โห
ครับ อ่ะ เดี๋ยวเดี๋ยวผมว่าเอาเอาเสียมดีกว่าครับเนาะ
ฮะ เอาผู้ช่วยหน่อยเนาะเอาอ่ะ
อ่าต้องต้องอ่ะ
อ๋อมีผู้ช่วยอยู่แถวนี้เอาเชิญเชิญมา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 ช่วยกันหน่อยมามามาอ๋อนี่นี่นี่เอามาลองดูดิ
ครับผมเอามีมีมี
โอ้โหยกไม่ขึ้นนี่เอาลองลองแซะโอ้โหมันก็นิ่มนี่เนาะ
ครับ
เออนี่ไง
โดนแล้วโดนแล้วจวกหนึ่งแล้ว
มือเราก็แกะได้อยู่เนาะ
ครับ นี่ไง
โอ้โห
เห็นเห็นเลยครับเนี่ย
เดี๋ยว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  อยากดูหัวมันใหญ่แค่ไหน
โอ้โหโอ้โหอาจารย์ดูครับ
มันโอ้โห นี่หัวมันเนี่ย
ครับ
ไอ้ยะ
ไอ้ยะ
นี่ผลงานปุ๋ยอินทรีย์ปลามังกร
มังกรเห็นเห็นเลยครับ
โอ้โห จะจะ
ล้วนๆเลย
พิสูจน์กันแบบนี้เลยเนาะ
ครับ
อู้นี่ไปทางนี้ก็มีอีกเนี่ย
ไปครับไปทั่วเลยของข้างใน
เอาแล้วเอาแล้วมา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 ลองดูดิ โอ้โหดู โอ้ย
นี่อาจารย์ดู
ทำไมมันใหญ่โตอย่างนี้อ่ะโอ้ย
นี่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 ยัง
นี่มาทางนี้อีกเอาเอามาเคลียร์ที่มามามาเยี่ยมเยี่ยมเยี่ยมหน่อยเยี่ยมเยี่ยมหน่อยอืม
ยังหก หกเดือนเจ็ดเดือนนี่นะครับ
ชักชักสนุกแล้วชักสนุกโอ้โห
เออสักสนุกเอามันมือแล้วครับ
อืม แหมชำนาญทุกเดือนนะเรา
<laughs>
<laughs> ดูดิโอ้โห แม่นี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 ่
มามามาอีก
เอาเอาดินออกเอาดินออกเอาดินออก โอ้โหดูดู ท่านผู้ชมครับไม่ใช่เรื่องธรรมดาแน่นอน นี่ดินภูเขานะนี่นะโอ้โห อ่าไหนทุกคนเขี่ยทางนู้นหน่อยขยับขยับขยับ
อ่าครับผม
โอ้โหนี่ดูมันไหลมาทางนี้เลย อ่ะแหม นี่เล่นกันดิบๆแบบนี้เลย นะของอยู่ในดินไม่มีใครรู้หรอกเป็นยังไงเนาะ
เนี่ยซับในดิน
แม่
<laughs> ซับในดิน
ซับในดินแท้ๆเลย เรายกขึ้นอย่างเนี้ยลองดูดิ ลองดูดิอุ๊บอุ๊บอุ๊บโอ้โหเดี๋ยวมันจะหักนะนี่นะ
โอ้
โอ้ย
ยังไปอีก
โอ้โหนี่ดู เนี่ยทำไมมันยังได้หัวใหญ่ขนาดนี้อึ๊บว้าโอ้โหโอ้โห โอ้โหนี่ดินภูเขา ไอ้ยะ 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 ใช้ได้เลย โอ้ยดูหัวเขาไม่ธรรมดานะเนี่ย แม่แต่มันน่าจะหักอยู่ในดินมั่งนะเนี่ยเนาะดูแล้วเนาะ
ครับหักหักแน่นอนเลยครับ
เออโอ้โหดู นี่ครับท่านผู้ชมครับเรื่องราวของคำว่าดินดีแล้วพืชงามดูนะครับผลงานอย่างนี้ผมเชื่อนะครับว่าเกษตรกรหลายท่านเองก็คงสนใจแล้วล่ะ แล้วถ้าเผื่อมีใครเขาอยากได้เอาไปใช้บ้างเนี่ย
ครับ
เราจะแนะนำเขาให้ไปใช้ยังไงสุพล
อ๋อก็คงตามตามอย่างที่ผมเล่าตอนต้นนะครับผม
เนาะ
ก็เนี่ยจากการเตรียมดินอะไรถ้า ทำให้มันดีแล้วก็
เออ
ตามสูตรอย่างที่อย่างอย่าง
อืม
ไอ้ทั่วไปก็
เกษตรกรส่วนใหญ่ก็จะรู้กันดีเพียงแต่
ได้ รู้แล้วรู้แล้วส่วนใหญ่รู้เลย
เลือกใช้ปุ๋ยให้ถูกแค่นั้นเอง
ครับ
เนาะบางทีเราบอกว่าเราใช้เคมีมากเกินไปอาจจะทำให้ดิน แข็งดินเค็ม ก็ละลดเขาบ้างเราไม่ได้บอกว่าต้องเลิก
ครับ
เนาะใช้เท่าที่จำเป็น เออ
ครับผม
โอเคเอาละครับเรื่องราวตรงนี้คิดว่าน่าจะเป็นประโยชน์แล้วก็ทำให้หลายต่อหลายคนที่ดูรายการเซียนเกษตรตอนนี้เริ่มเกิดความคิดขึ้นมาแล้วว่า
นี่แหละ
ถ้าเผื่อเราจะปรับปรุงบำรุงดินก็คงต้องเป็นการเตรียมดินอย่างที่สุพลพูดถึงเนาะ
ครับ
อ่ะก็ฝากกันไว้ท่านผู้ชมครับเรื่องราวของเซียนเกษตรเราเชื่อนะว่าเกษตรกรหลายท่านทีเดียวที่ต้องการจะปรับเปลี่ยนวิถีในการปลูกพืชพันธุ์ธัญญาหารโดยที่ไม่พึ่งพาสารเคมีมากจนเกินไป ลองติดต่อดูครับปุ๋ยอินทรีย์ตราปลามังกรที่คุณสุพลพูดถึงเนี่ย เอาละครับท่านผู้ชมครับก่อนจากวันนี้ทางรายการเซียนเกษตรก็มีของที่ระลึกที่จะมอบให้กับแขกรับเชิญของเราตามธรรมเนียมครับเนื่องจากว่ากับการปลูกพืชเนี่ยแน่นอนต้องอาศัยปุ๋ยแต่ว่าวันนี้ของที่ระลึกเหมือนเป็นแค่เพียงตัวอย่างเผื่อใครก็ตามครับที่ต้องการอยากจะเอาไปใช้กับพืชเล็กๆน้อยๆเป็นผักสวนครัวรั้วกินได้ ลองดูครับอ้าวน้องๆทีมงานขอของที่ระลึกหน่อยนี่
นี่
มาแล้วอ้าวนี่ไงโอ้โหเคยขนแต่ปลาตัวใหญ่ห้าสิบโล
เอาเอาแล้วไง เอาแล้วไง ไหนครับ โอ
วันนี้
้
ปลาตัวน้อย <laughs> เหลือห้ากิโล
ครับผม
อันนี้เป็นถุงตัวอย่างที่เรามีจำหน่ายอยู่ตามสหกรณ์ทั่วประเทศแล้วก็ตามศูนย์ตัวแทนจำหน่ายปุ๋ยอินทรีย์ตราปลามังกรขอมอบเป็นของที่ระลึกขอบคุณข้อมูลดีๆจากคุณสุพลด้วยเนาะ
อ๋อ ครับผม
อ่ะยังไงแล้วถ้ามีใครมาขอคำแนะนำยังไงคุณสุพลช่วยบอกต่อกันไปด้วยแล้วกันเนาะ
ครับได้ครับ
ว่าของเราเนี่ยเป็นเจ้าหน้าที่ที่คอยส่งเสริมแล้วก็สนับสนุนอยู่แล้ว
ครับ
ขอบคุณนะครับ
ครับผม
ขอบคุณครับขอบคุณครับท่านผู้ชมครับเดี๋ยวเราจะไปตามกันต่อว่ายังมีพืชผักอะไรบ้างที่น่าสนใจกันต่อไปอีกไปเลยครับ